เริ่มหยอดกรดแล้วจ้า ได้อยู่ครึ่งถ้วยนะทุกคน ได้อยู่ครึ่งถ้วย ลมกวนจ้า ลมพัดกวนทั้งคืนเลย ออกเยอะ น้ำเลี้ยงก็ออกเยอะเนาะ คนกดก็ไม่ค่อยจะเข้าละทุกคน อันนี้ยาง 4 มีด โอ้ย โอ้ บ่แม่น 5 มีดเด้ สวย งามดีเก่ง มันหนักอ้นต้นดิแม่พี่น้อง เอาขี้มูกก็ได้ มันหนักอ้นต้นดิแม่ เพื่อสำรอง อันนี้เราจะวางก้อนนะคะทุกคน